สวัสดีเมื่อนี้เนาะเฮากะกำลังจะเดินทางไปที่ปากซองบริเวณของแขวงจำปาสักปวามหมายของเฮากะคือจะไปเที่ยวศูนย์น้องหินเนอะ้วก็ศูนย์ของปากซองเป็นศูนย์ที่ปลูกพืชเมืองหนาวเนาะ,นะแล้วก็จะมีศูนย์ของบาจเจียง ที่เป็นการปลูกพืชผสมพันธา์สำหรับว่าทริปนี้นะจะมีอย่างตีนหนาสนใจกับขอ,ขอให้ติดตามัต่อไปจากนั้นกะถังหอแล้วก็สีแกะผาบรรยากาศของการเที่ยวชมสุนต่างๆมาฝาก 金吧

เหรอเนาะศูนย์กสิกรรมผสมประสานอยู่ปากซองไอเมนเท่านั้นพิมพ์เนือสัตว์มนอากาศเย็นดีนะมีพญาน้องขอน้าั้ก็อย เราจะมาเบิง่งการปลูกพักเมืองหนปปาวปลูดพักเมืองหนาวในเขืนน่อนหามที่ได้มาตรฐานตอนนี้ขเขาก็เข้ามายืนห้องระสุขสมสำหรับการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการพิจิกับของศูนย์เกษตรผสมผสานปาักซองในการ จริงมาเพียงงง่ะเนาะเพราะว่าอียนี้เป็นแ่เะด้วยหนึ่งเนาะเพราะว่าอากาศไวและูโควิดอนั้นซานพึ่งงานี่ตรงนี้เนาะปาัญหาว่ารถไทยคู่ัตรหันพ่อะไรพี่คือว่าจริงแล้วสิปูที่ผ่านเนาะ ป่าซึ่งงั้นซูงเลยเพราะยวอนนี่เขตที่พอมีน้ำครั้งแลก็เขียดเลยแค่พูดเลยตลอดตลอดตัวจิตใจมันเปื่อยเนาะตัวนี้นี่พอมันเปื่อยแล้วแล้วมันแตกงาที่ว่าขึ้นใหม่เนาะแค่พูดเท่านี้ที่ว่าเป็นเพื่อที่ว่าอยู่สันเนาะมีเวลาอยู่ประมาณสองปีแล้วปลูกไปสมัติเก็บผลผลิตตลอดหลังจากกัดปลูกเป็นกี่เดือนเมื่อจะสมัติเก็บผลผลิตได้ี่เนาะรสชาติมันจะรสชาติหวานอมปสมนิดนึง เวลามรุกเต็มทีมามันสีเลืองมันีเลืองขาดตัวนาะแต่ว่าสรรพคุณมันดีละย่างเนาะสรรพคุณทางกายพุณท่านตัดกรเล่งตัดก้มดันรถถอยแม่จันสร้างข้ามางประท่านี้เป็นประจําทีที่สุดน้อบัตสีบัมบัตใครมันัต่างสีน้องมีส่วนน้นขาดกิโล ตอนนี้เขากันมาหอดสารแาคมนำของศูนย์เนาะบรรยากาศดีรายจาหพันลา้ยบรรยากาศงดงามนะคือยังมองไว้แ่เียบับกคุทันัฐานแม่นะ

วิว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 ไปว้าวคักไลยงามว <c ười> ่ะวิวของอากาศปากซองละเมืองปากซองแขวงจำปาซัก รถงามลร้คืออยู่ในต่างประเทศเลยนะตอนนี้สิ่เหยบิงวิวนะบิงวิวของน้องน้องแนมของศูนย์น เป็นแรงเก็บน้ำคงเพลนอนะอันนี้เป็นบรรยากาศโดยรวมนะน,นี่เป็นผู้รวมทริปนะบรรยากาศงดงามตามทองเลืองจะให้มาเบิรงบรรยากาศโดยหอบลนะของซาลาแคมน้ำนะ สวยสดงดงามนะการจัดสสวนที่เป็นเอกลักษณ์เลยก็เขากับสภาพของพื้นทีนะมีความเขียวสะอุ่มนะแล้วก็บวกกับหนามทีซุ่มซื้นิ่งคุ้มดินนะจะหายไปเบิ่งนะสถานที่ของ ของศูนย์เนาะมอนว่าไปยูเหรอเป็นไรอาจารย์โอ้งามาศงามไรงามไรได้คุ้มหลไรโอ้ มากับจานปืนจับจกะที่เพื่อนกับอาจารย์เพื่อนนี่ยคอยขึ้นว่าในโมแมนได้คว่ำหูร้ายแต่ว่าเอาแนวอื่นไปน้ำนี่เขาเลยกำลังเออแนวติดมืติดมือหนึ่งอาจารย์เพื่อนหน่อยพอด้วยตะขอตะข้อมือหนึ่งประมาณห้าสิบชั่วโมงโอเคเอาให้สิทนั่นเดียวนี่นาะพอเบียรนี่อู้เบียร์นักไลน์นักไลายมือหนึ่งมีเวลานอนบอดสามสี่ชั่วโมงเออมาเนี่ยนะมัมีเวลานอนหรือบ่นอนมัมีเวลานอนคือทำงาน สาวหองอยู่กันอนามูอ่ะเออสิวาฒนาพันธ์ก็ยังสวยสดงดงามอยู่นะโมมี่แท้อาจารย์อเปันน้เป็นกล้วยใหม่นะ โอเค,อเคนี่แมนทูแบบของการจัดสรรนะการจัดสรรพื้นทีทๆค่อนข้างสมบูรณ์นะหรือว,ว่ามดงามอันนี้แมนบอนพักของพนังงานเนาะบอนพักของพนักงานที่ประจำในไ้นู์นนเนาะแ้วก็มีบรรดาเครื่องมือแท็กเตอร์ที่ใส่ในการผลิตตัวจริงเนาะสภาพอ้อมค้างที่ว่าสมบูรณ์แบบเนาะ โอ้ <Okay>. oh, ขอเบิ้งเนี่ยขอเบิ้งเนี่ยอันนี้เป็นหมักซเวอร์เนาะหมักสู้ที่มันกำลัง

่าปูกรบปูกเด้อใครจะไปคอกินขึ้นรถไปต่อ next station